ต้อนรับกลับมาปฏิวัติความคิดพิชิตโรคภัยกันต่อนะคะ การอดอาหารล้างพิษได้อย่างไร ถึงทำให้คนที่ไปล้างพิษตับนั้นทยอยหายป่วยไปตามๆกัน คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พริกขอแอบกระซิบนิดนึงค่ะสำหรับท่านสวสูงวัยที่อยากจะมีอายุยืน ต้องไม่พลาดชมช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวตามพริกไปดูผลงานวิจัยที่ได้ทดลองมาแล้วกว่า 20 ปี จากสหรัฐอเมริกา ที่เขานั้นได้ทดลองอดอาหารทั้งในหนูและลิง เพื่อเปรียบเทียบพิสูจน์หาคำตอบให้ได้ว่า แบบไหนนะที่จะทำให้อายุยืนมากกว่ากัน ซึ่งอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ได้เคยนำมาเปิดเผยบอกเล่าให้พี่น้องชาวไทยได้ฟังกัน ในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากมหาวิทยาลัยคอร์เนล ที่สหรัฐอเมริกานะครับค้นพบมาทดลองกับหนู แล้วก็ค้นพบข้อมูลที่น่าสนใจ
ค่ะ
ระหว่างหนูที่อดอาหารกับหนูที่ไม่อดอาหาร
อืม
นะครับไม่ทราบภาพพร้อมไหมครับถ้าภาพพร้อมแล้วมาดูนะครับ คือกราฟนี้เนี่ย ถ้าเราจะเห็นนี่นะครับคือกราฟสีเขียวๆเนี่ย คือแกนเนี่ยคือแกนจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่มีชีวิตอยู่คือเขาเรียกเป็นฝูงนะครับคือตั้งแต่ 100% จนหมดฝูงคือศูนย์คือตายหมด นะครับเลี้ยงไปนี่นะครับด้านแกนนอนเนี่ยคือจำนวนเดือนที่เขามีชีวิตอยู่ ปรากฏว่าสีเขียวเนี่ย คือกราฟที่หนู ได้ดำรงชีวิตโดยไม่อดอาหารเลยทั้งฝูงตายหมดเนี่ยเมื่ออายุประมาณ36เดือน
อืม
ต่อมา ถ้าให้หนูอีกฝูงหนึ่งเนี่ยนะครับลดอาหารจำนวนแคลอรี่ 25% มันมีชีวิตอายุยืนได้42เดือน ตายหมดฝูงเมื่ออายุ42เดือน ต่อมาสีชมพู ลดอาหารไป 55% คือประมาณเกือบครึ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่ามันตายหมดฝูงเมื่ออายุประมาณ52เดือน
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอดไปถึง 65% อัตราการตาย ก็ถือว่ามีอายุขัยยืนขึ้นเป็น ประมาณสัก55เดือน
พวกที่อดนี่ตายช้าสุด
ผมถึงบอกครับว่าอดน้อยตายกินน้อยตายยาก
อืม กินน้อยตายช้าค่ะ
กินมากตายง่าย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นการทดสอบที่ผมคิดว่า มีความน่าสนใจนะครับอันนี้เป็นการทดสอบเมื่อปี 2477 โดย Mary Corwell และก็ Cliff McKay นะครับแห่งมหาวิทยาลัยคอร์เนล นะครับ อันนี้ น่าสนใจนะครับ36 เดือน42 เดือน52 เดือนและ56 เดือนในท้ายที่สุด
อืม
อีกอันหนึ่งเป็นการทดสอบถึง23 ปีคุณแอนคุณจุ เราโชคดีนะครับที่รอผลงานวิจัยที่ใช้เวลาถึง 23 ปี คือเขาเอาลิงวอกเนี่ย มาเลี้ยงกัน 2 ฝูง
ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยวิสคอนซิน เมืองเมดิสันมรัฐวิสคอนซินของสหรัฐอเมริกา เลี้ยงมา 23 ปีตั้งแต่มัน 4 ขวบ
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยง 2 ฝูง ฝูงหนึ่งไม่อดอาหารเลย อีกฝูงหนึ่งเนี่ยอดอาหาร 30%
อืม
ถ้าเทียบเรากิน 3 มื้อคืออดมื้อเดียว
มือหนึ่งค่ะ
นะครับ ถ้าเทียบกับหนูเมื่อกี้ที่อายุยืนสุดเนี่ยคือกินมื้อเดียวต่อวัน
ค่ะ
ถ้าเทียบกับคนทั่วไปนะครับ
อาค่ะ
ก็มีในพระไตรปิฎกบอกให้ฉันมื้อเดียวสบายป่วยน้อยนะครับ แต่เราไม่เคยรู้ว่ามันมีงานวิจัยอย่างนี้รองรับในการต่อมานะครับ อีก 2,000 กว่าปีถัดมานี่นะครับ ก็ปรากฏว่าหลังจากเลี้ยงแล้วเนี่ย ผมมีภาพนี้ให้ดูนะครับกล้องพร้อมนะครับ ภาพนี้เป็นภาพลิงวอกเมื่ออายุ 23 ปีผ่านไป ทั้ง2ตัวเนี่ย อายุ 27 ปี 6 เดือน เป็นอย่างนี้ครับ อายุเท่ากัน
อืม
คุณแอนเห็นอะไรบ้างครับ ลิงทางซ้ายมือเป็นลิงที่ไม่อดอาหารเลย ลิงทางขวามือเป็นลิงที่อดอาหาร
อืม
30% สิ่งที่เราเห็นคือแววตา ของมันเนี่ยลิงตัวนี้หนุ่มกว่าลิงอีกฝั่งหนึ่ง ทั้งแววตาฟัน ลักษณะพลังชีวิต
อืม
ขนที่มีอ่อนโรยแรง ขนลำตัว
ร่วงหมดแล้วค่ะ
นะครับลักษณะการยืนขาที่แข็งแรง หางมัน ปรากฏว่าเขามาค้นพบว่าลิงทั้งฝูงเนี่ยอายุ 27.6 ปีนี่นะครับ ส่วนใหญ่คืออายุเฉลี่ยอายุขัยที่ตาย
ค่ะ
ของทั้งฝูงนี้
ค่ะ
ในขณะที่ลิงฝูงนี้เนี่ยอายุเฉลี่ยเนี่ย31 ปี
โอ้โฮ
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่าเขาค้นพบว่าโรคที่เกิดตามอายุขัย
ค่ะ
โรคที่เกิดตามอายุขัย เช่นวัยนี้เป็นโรคนั้น วัยนี้เป็นโรคนี้นะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าลิงที่อดอาหารเนี่ยมี เปอร์เซ็นต์การมีชีวิตอยู่เหนือกว่าลิงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย3 เท่าตัว
อ
ในวัยเดียวกันื
ม
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว การอดอาหารถึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ
หลายคนอาจกำลังสงสัยนะคะว่า เอ๊ะทำไมงานวิจัยต่างๆ ถึงมักจะใช้หนูตะเภาหรือว่าลิงเป็นสัตว์ทดลองนะคะ สัตว์ประเภทนี้เนี่ยมีความพิเศษแตกต่างกว่าสัตว์ชนิดอื่นอย่างไร แน่นอนค่ะว่ามนุษย์กับสัตว์มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแน่นแฟ้นมายาวนาน ไม่ว่ามนุษย์หรือว่าสัตว์นะคะ ต่างก็อาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน และเราต่างก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในธรรมชาติค่ะ ตามหลักฐานที่มีปรากฏพบว่าได้มีการนำหนูมาทดลองใช้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1164 ค่ะโดย2นักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาเลียนค่ะ คือเดโอเฟรัส มุลเลอร์ และโจฮันเนส เฟเบอร์ ซึ่งได้ทดลองผ่าตัดหนูเพื่อทำการศึกษาถึงอวัยวะภายใน เหตุใดถึงใช้หนูเป็นสัตว์ทดลองล่ะคะ ก็เพราะว่าหนูเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสไว ในสมัยก่อนนั้นชาวเรือมักจะใช้หนูเป็นสัญญาณเตือนภัย เพราะหนูจะสละเรือก่อนเรือล่ม เราจะได้เห็นเจ้าหนูนี่แหละค่ะวิ่งพล่านไปมาเต็มลำเรือเลยทีเดียว นอกจากนี้ประสาทสัมผัสของหนูก็ถือว่าไวกว่ามนุษย์หลายเท่านะคะ เพราะถ้าเกิดแผ่นดินไหวเมื่อไหร่แล้วก็เจ้าหนูนี่แหละค่ะที่จะออกอาการบอกเหตุให้เราเตรียมตัวรีบลี้ภัยก่อนได้เลยค่ะ ความเหมือนของหนูกับมนุษย์อีกอย่างหนึ่งก็คือหนูมีจำนวนยีนพอๆกับมนุษย์อีกด้วยค่ะส่วนเรื่องของลิงนั้นแน่นอนที่สุดไม่ต้องพูดกันมากนะคะ เรื่องของสปีชีส์ที่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดในบรรดาสัตว์อื่นๆนั่นเองค่ะ จากคำพระท่านว่าความจริงอยู่ในธรรมชาติ ถ้าอยากจะรู้ความจริงก็ต้องให้สังเกตสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติค่ะ พริกกำลังหมายถึงการจำศีลของบรรดาสัตว์ต่างๆยังไงล่ะคะ คุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าช่วงเวลาที่สัตว์ต่างๆนั้นจำศีล พวกมันจะทำตัวอยู่นิ่งๆ แทบจะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลย นั่นก็แสดงให้เห็นว่าพวกมันจะต้องมีการอดอาหารร่วมด้วย ว่าแต่บรรดาเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย สิงสาราสัตว์น้อยใหญ่เหล่านี้ พวกมันจะจำศีลไปเพื่ออะไร จะเกี่ยวข้องกับการอยู่รอดของชีวิตหรือไม่ และทำไมพวกมันมีวิธีการล้างพิษเหมือนมนุษย์หรือเปล่า และสัปดาห์นี้พริกมีผู้รู้อยู่ท่านหนึ่งนะคะ ที่จะตอบเราในเรื่องนี้ได้ ท่านเป็นศิลปินผู้ปฏิบัติธรรมชาวอโศกที่อุทิศตนใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบสุดๆไปเลย ทั้งยังมีประสบการณ์ตรงจากประเทศอินเดีย มาเล่าให้พี่น้องชาวไทยได้ฟังกันด้วย เดี๋ยวเราไปถามคุณลุงไม้ล่มธรรมชาติอโศกในเรื่องนี้ด้วยกันนะคะ
การอดอาหารของสัตว์ ก็เหมือนกับการอดอาหารของคนนั่นแหละที่ผิดกัน ก็เพราะ ความคิดเห็นไม่เหมือนกัน สัตว์เขามีความคิดเห็นตามสัญชาตญาณเขาไปตามสัญชาตญาณเช่นกบกับแย้เนี่ยเราเห็นจะได้ชัดเลย ว่ากบกับแย้แย้เรียกลักษณะเหมือนกิ้งก่าตัวลายลายกบก็เหมือนคางคกพวกนี้ประเภทนั้นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแต่แย้นี่สัตว์บก สัตว์เลื้อยคลานแย้กับกบมันจะกินแต่เนื้อสัตว์คือกินแมลงแมลงหลายชนิดเพราะกบกับแย้นี่มันไม่เลือกเลยพอเห็น สัตว์กระดุกกระดิกเนี่ยมันจะกระโดดหรือมันจะตวัดลิ้นกบกับแย้ลิ้นยาวมากจะตวัดลิ้นกินเร็วมากมันกินจนอิ่มพออิ่มแล้ว มันเห็นว่ามันสมควรถึงเวลาแล้วเนี่ย กบ ก็จะลงไปอยู่ในรู อดอาหารแย้ก็จะลงไปอยู่ในรูอดอาหารแย้จะปิดรูเลย กบจะอยู่ในรู แย้จะเอาดินมาปิดรูอดอาหารเป็นเดือนเดือนจะไม่ขึ้นมาหากินอีก นี่คือการอดอาหารอดอาหารทำไม ก็อดอาหารมันเป็นลักษณะธรรมชาติของชีวิต ที่สัตว์ถูกสร้างมาโดยสัญชาตญาณให้ต้องทำอย่างนั้นเพื่อการอยู่รอด คือการล้างพิษเพราะกบออกมาจะร้องเสียงดังลั่น แย้ออกมาจะ ไล่ กินแมลงเราไล่จับและแย้เท่าไหร่ไล่ไม่ทันแย้วิ่งเร็วกว่าคนมากมันแข็งแรงมากนี่แหละครับคือการอดอาหารแต่ที่เราเห็นชัดๆเช่นว่าอันนี้ต้องอด เช่นหมี ต่างๆเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในถ้ำบางทีมันอดอาหารนานๆกินอาหารอิ่มแล้วอยู่ในถ้ำกันนานๆแต่อย่างไรเสียถึงไม่อดอาหารก็เถอะวิธีล้างพิษมันก็มีหลายวิธีเช่นควายเนี่ย กินหญ้า มันรู้ว่าหญ้าเนี่ยมันก็พิษทั้งนั้น พิษมากพิษน้อยพิษทั้งนั้นกินเสร็จแล้วมันแช่ขี้โคลนนี่วิธีล้างพิษตากแดดกับแช่ขี้โคลนประมาณนี้นี่คือวิธีล้างพิษของสัตว์ มันมี ลักษณะที่เป็นธรรมชาติบำบัด ไม่ใช่ไปใช้ยาหรือใช้อะไรมากเลย อันนี้เป็นยาในตัวเลยเพราะว่า พอเรากลับไปหาธรรมชาติธรรมชาตินั่นคือยาบำบัดที่ดีที่สุด แรกๆเนี่ยมันจำเป็นนะการล้างพิษสมัยโบราณเพราะคนนี่อย่างน้อยๆก็ไปกินของมีพิษเช่นว่าสมัยโบราณนานมเนี่ยเขาต้องไปกิน อาหารต่างๆที่อยู่ในป่า กินพืชผักผลไม้กินอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีพิษผู้นำถูกสารพิษถูกวางยาพิษ จีน เขาใช้วิธีล้างพิษโดยการใช้กำลังภายใน เห็นไหมฮะ ใช้กำลังภายในซึ่งผมเคยไปในเมืองจีนแล้วให้เขาลองล้างพิษดู ไม่ใช่ธรรมดานะ มันเป็นเรื่องจริงๆที่ว่าเหมือนกระแสไฟฟ้าเดินไปทั่วแรงมากแล้วแต่เขาจะใส่ให้แรงสักเท่าไหร่ไปได้ทุกแห่ง นั่นคือวิธีล้างพิษของเขา ถ้าไม่ล้างพิษ ตายแน่เพราะฉะนั้นเขาจะต้องล้างพิษนั่นสมัยก่อนที่เขาถูกยาพิษกันจริงๆ นั้นจีนแต่ถ้าในอินเดียผมมีเพื่อนคนหนึ่งตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเยล เขาอดอาหาร15 วันเดือนหนึ่ง กินครึ่งเดือนอดครึ่งเดือน เหลือเชื่อ ร่างกายเขาแข็งแรงเขาเป็นนักปราชญ์เป็นนักปรัชญา นั้น15วัน แต่เท่าที่รู้มาในหนังสือที่อ่านมานะ แล้วก็เท่าที่ไปในอินเดียที่ไปสัมผัสมาที่เขาบอกมา ว่าอดอาหารกันตลอด ไม่กินเลย เช่นว่า โยคีบาบาเดวเรีย บาบาเดวเรียเนี่ย ไม่กินอะไรเลย เขากินปราณ มีวิธีกินปราณ คือกิน ชีวิต ปราณนี่แปลว่าชีวิตเขาบอกว่าลมหายใจเนี่ยเข้ากับออกมันมี ปิด มันมีรอยต่อระหว่างเข้าออกเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาเปิดรอยต่อนี้ได้เขาก็จะกินปราณได้ เพราะฉะนั้น บาบาเดวเรียเนี่ยเขากินปราณตัวนี้เขามีอายุยืนถึง 2,000 กว่าปีจะเท็จจริงอย่างไรผมไม่ทราบ แต่บาบาเดวเรียถูกคนยกย่องบูชามากเขามีเหมือนกันคือเขามีถึงกับมีบทบัญญัติไว้เลย โดยเฉพาะในอิสลามเนี่ยเขาถือเคร่งวันรอมฎอน ต้องอดอาหารในฮินดูก็อดอาหารใน พุทธก็วันเห็นไหมวันศีลอุโบสถ หรือโดยเฉพาะ พระพุทธเจ้าฉลาดยิ่งยอดปราชญ์ยอดศาสดาที่ให้เราอดอาหารทุกวัน ทุกวัน คือ ไม่ได้อดเต็มวันแต่กินวันละมื้อ สองมื้อนั้นอดเพราะตับก็จะได้หยุดพักแล้ว ตับก็จะได้ล้างสารพิษแล้ว ของอินเดียเนี่ย เขาก็อดในลักษณะที่ว่าเป็นประเพณีเลยพอวันขึ้น15ค่ำแรม15ค่ำเขาจะอดกัน เพราะฉะนั้นคนถืออดมากอินเดียพันกว่าล้านลองคิดดูที่ถ้าเขาถืออดพันกว่าล้านคนเนี่ย อาหารวันนั้นจะเหลือสักเท่าไหร่ นี่แหละยิ่งใหญ่มากการทำอย่างนี้การอดอาหารพระพุทธเจ้าบอกว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีอายุยืนต่างๆนะครับพระเจ้าให้กิน ก่อนเที่ยง เพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยบำรุง สมอง มื้อเที่ยงบำรุง กำลัง มื้อเย็นบำรุงกาม เป็นธรรมชาติเช้าขึ้นมาคนเวลาลุกขึ้นเนี่ยคิดก่อนแล้วว่าทำโน้นทำนี้ความคิดไปเขาต้องให้กับความคิดก่อน เพราะฉะนั้นกินอะไรที่บำรุงสมองก่อน มื้อเที่ยงแน่นอนต้องทำงาน พอตื่นขึ้นมาต้องไปทำงาน ก็ต้องกินอาหารเพื่อ กำลังมื้อกลางกลางคืนนอนก็เขาก็ไปเสพกาม ฟุ้งซ่านคิดกันเป็นเรื่องของเสพกาม พระเจ้าให้ฉันแค่ก่อนเที่ยง ก่อนเที่ยงหนึ่งมื้อก็ได้ทั้งสมองได้ทั้งกำลังพระเจ้าฉลาด
คุณผู้ชมคะว่ากันด้วยเรื่องประเพณีพิธีกรรมการถือศีลอดของศาสนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ยูดาโยคีต่างก็มีการอดอาหารเพื่อเป็นช่วงเวลาของการให้รำลึกถึงพระเจ้าทั้งมุ่งเน้นพัฒนาจิตวิญญาณลดตัวลดตนลดกิเลสที่หมักหมมอยู่ในใจเป็นหลักค่ะ ชาวมุสลิมจะเริ่มต้นถือศีลอดในเดือนอันประเสริฐที่เรียกว่ารอมฎอนลดการกินการดื่มนับตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ตกเป็นระยะเวลา 30 วัน ด้านคริสตชนก็จะถือศีลอดอาหารอธิษฐานภาวนาเรียกว่าเทศกาลมหาพรตเพื่อรำลึกถึงพระเจ้าและพระเยซูคริสต์ซึ่งเคยถือศีลอดอาหารเป็นระยะเวลายาวนานถึง 40 วัน โยมคิปเพอร์คือวันถือศีลอดประจำปีของยิวหรือศาสนายูดายเป็นวันที่อดอาหารและมีการสวดมนต์ทั้งวันในโบสถ์ยิวเพื่อทำความสะอาดร่างกายและจิตใจ ในคัมภีร์ไบเบิลและคัมภีร์อัลกุรอานได้ลงบันทึกไว้ว่าโมเสสผู้นำผู้ปลดปล่อยชาวยิวจากอียิปต์ก็ได้มีการถือศีลอดอาหารเป็นระยะเวลานานถึง 40 วันเพื่อขัดเกลาตนเองให้สะอาดบริสุทธิ์จากกายเนื้อซึ่งเป็นกายหยาบก่อนที่จะเดินทางไปรับพระวจนะอันสูงส่งจากพระเจ้า ด้านพราหมณ์ในศาสนาฮินดูก็มีการถือศีลอดอาหารในวันที่ 11 หรือ 12 ของทุกเดือนการบำเพ็ญตบะของโยคีชาวอินเดียก็ถือศีลอดโดยการละเว้นจากการกินการดื่มเป็นระยะเวลา 40 วันเช่นกัน ในสมัยพุทธกาลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้เกี่ยวกับการกินอาหารมื้อเดียวว่าเป็นประโยชน์ต่อร่างกายตามพระไตรปิฎกเล่ม 12 ข้อ 265 กักกะจูปมสูตรดังที่ว่าเราฉันอาหารณที่แห่งเดียวเมื่อเราฉันอาหารอยู่รู้สึกว่า 1. มีความเจ็บป่วยน้อย 2. มีความลำบากน้อย 3. มีความเบากาย 4. มีกำลัง 5. อยู่อย่างผาสุกโดยบัญญัติให้ภิกษุผู้เลี้ยงชีพชอบด้วยการภิกขาจารพึงรบกวนฆราวาสเพียงมื้อเดียวก็น่าจะเพียงพอต่อการยังชีพแล้วเหล่าสาวกไม่ควรเบียดเบียนอาหารจากชาวโลกมากนักไม่พึงทำตนเองให้เป็นภาระและจักงดเว้นบริโภคอาหารในยามวิกาลคือหลังเที่ยงไปแล้วแต่พระองค์ก็ยังทรงมีอาหารเป็นเภสัชที่อนุญาตให้ฉันได้นั่นก็คือน้ำปานะหรือน้ำที่คั้นจากผลไม้ค่ะ พิธีกรรมทางศาสนาต่างๆนะคะก็ได้มีการกล่าวถึงการอดอาหารค่ะแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการอดอาหารแล้วก็ได้ถูกจัดซ่อนไว้ในรูปแบบของโบราณอุบายเป็นประเพณีให้ปฏิบัติกันสืบทอดต่อๆกันมาคุณผู้ชมคะการอดอาหารคงจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่การรักษาโรคแต่เพียงเท่านั้นเพราะว่ามันทำให้เราได้เห็นถึงพลังศรัทธาของมนุษย์อีกด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงสุดท้ายสำหรับช่วงนี้ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบในเรื่องอื่นๆกันต่อพริกว่าเรามาสรุปกันนิดนึงในเรื่องของการอดอาหารล้างพิษได้อย่างไรคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าทุกครั้งที่เราอดอาหารสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คืออย่างที่ทราบกันว่าไขมันเป็นตัวเก็บสะสมสารพิษทั้งหลายในร่างกายวันที่เราอดก็คือวันที่เราเบิร์นร่างกายเผาไหม้เอาไขมันออกมาวันนั้นสารพิษมันก็ตามออกมาด้วยยังไงล่ะคะนั่นก็ยิ่งหมายความว่าในวันที่เราอดเราจะกระตุ้นให้ร่างกายดึงเอาสารพิษทั้งหลายทั้งแหล่ที่สะสมอยู่ในร่างกายออกมาในรูปแบบของไขมันหรือแม้กระทั่งที่อยู่ในตับเองออกมาค่ะจากแหล่งข้อมูลที่พริกและทีมงานตั้งใจนำมาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอาจเรียกได้ว่าหัวใจหลักของการล้างพิษตับทุกแขนงความรู้เขาใช้วิธีล้างพิษด้วยการอดอาหารเพราะถ้าไม่อดอาหารการล้างพิษอาจจะไม่เกิดขึ้นได้ค่ะดังนั้นผู้เข้าคอร์สที่อยากจะฟื้นฟูร่างกายให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นก็จำเป็นต้องฝืนทนและทนอดอาหารชั่วเวลาหนึ่งก็เพราะว่ามันเป็นการอดเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นของเรายังไงล่ะคะ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดอย่าลืมกลับมาติดตามปฏิวัติความคิดพิชิตโรคภัยกันต่อว่าการล้างพิษตับทำให้คนหายป่วยได้อย่างไรในหัวข้อต่อไปเลยค่ะว่าทำไมต้องล้างลำไส้และถ้าล้างลำไส้ไม่สะอาดล่ะจะส่งผลต่อร่างกายอย่างไร สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวแมนเนเจอร์ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต ชุดล้างพิษตับ3สูตรในหนึ่งเดียวที่คุณสามารถทำเองได้ Alkaline Water กระติกน้ำด่างพกง่ายใช้สะดวก Water Ionizer เครื่องทำน้ำด่างและกรองน้ำในเครื่องเดียว